ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ขณะนี้ นะครับ อยู่ที่สามแยกป่าชิงนะครับ นี่นะครับ จะไป เนี่ยไฟแดง จะไปอำเภอ นาทวีนะฮะ หรือว่าจากอำเภอ จะนะไปอำเภอนาทวีก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้น 408 นะครับ 408 แล้วก็ถ้าตรงไปนะ55 กิโลนะจะเป็นด่านประกอบนะครับ FC แล้วก็23 กิโลนะฮะอำเภอ เมือง นาทวีนะ FC ตั้งแต่เช้าเลยนะนี่6 โมงเช้านะ FC รู้สึกว่าท้องฟ้า สวยงามนะ FC บรรยากาศชิลๆนะ บางวันก็มีหมอกนะฮะเพราะบริเวณนี้จะมี ต้นไม้เยอะนะ เห็นว่าตรงนี้ ขา เข้าตรงนี้นะมันมีเข้าทางแต่อำเภอจะนะก็ได้นะหรือว่าก่อนถึงอันนี้ผมเข้าก่อนถึงจะอำเภอจะนะนะสิ ระวังนะ ระวังมีการก่อสร้าง เพราะเส้นนี้มีการก่อสร้างมีการเบี่ยงด้วยนะสิ นี่มาอัพเดทถนนทางนะ ใช้ทางเบี่ยงชะลอชะลอนะลดความเร็วหน่อยนะฮะ ไม่ได้มาเส้นนี้เป็นปีนะ นี่ฮะก็จาก2 เลนนะอัปเกรดเป็นนะ4 เลน นะ แล้วก็ น่าจะมีคู่ขนานด้วยข้าวต่อไปนะ อันนี้เป็นเส้นใหม่นะที่เขาสร้างมานะเสร็จแล้วนะ ฝั่งนู้นเป็นเส้นเก่านะที่เขาจะ นี่ฮะดูสะพานก็เหมือนเดิมนะสะพานก็ยัง เก่าอยู่นะ เราก็ตรงไปนะ เบี่ยงกลับนะ FC อีก1 กิโลเมตร ชะลอชะลอหน่อย คนขี่ที่อยู่ตรงกลางนะเป็น คูระบายน้ำ นี่ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะเหลือนิดนึงนะคงจะเสร็จนะ ประมาณสัก เดือน2 เดือนนะ FC โอ้โหนี่เส้นเก่าแล้ว โอเค เดินทางต่อไปนะครับ ถนนทางใต้ก็สวยงามนะ FC ขอเป็นสปีดนิดหนึ่งนะ เอาละครับ เช้านี้ ไม่ทราบว่า FC ทุกคนกินกาแฟกินข้าว หรือยังนะครับ ฟังวิทยุไปด้วยนะครับ นี่ ฝาลั่นนะฝาลั่นคลองฝาสั่นนะ ก็ถือว่าสวยงามนะเขาทำไว้นะเส้นนี้ แล้วก็คนไหนที่กรีดยางนะตอนหัวรุ่งย่ำรุ่งนะ ก็ยังมีบางคนยังกรีดยางอยู่นะครับ โอ้โห เหลือเชื่อนะสวยเสร็จเรียบร้อยนะไม่ทราบว่าตรงไปถึง20 กิโลไปถึงนาทวีหรือเปล่านะนี่ สุดชายแดนก็51นะโอ้โหดูความสวยงามนะ ที่ นี่ ไฟแดงนี้นะผ่านเราเลี้ยวซ้ายนะจะเข้าสู่อำเภอเมือง นะ จะนะนะ บ้านสลุดตรงนี้นะเขาเรียกแต่ถ้าตรงไปนะเหมือนเดิมนะไปด่านประกอบนะกับ อำเภอนาทวีนะ ขณะนี้ผมอยู่ที่เส้น408นะฮะ นาทวีก็ประมาณสัก18 กิโลนะ ความสวยงามก็บริเวณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าบ้านไร่นะฮะ บ้านไร่ ป่าชิงนะป่าชิงบ้านไร่ป่าชิงนะ สุดนะ คงจะเป็นต่อไปจะมีคนไหนที่มีดินใกล้ๆเส้นถนนนี้คงจะ perfect สามารถกินได้คล่องนะสิ ไม่ว่าจะเป็นพวกเปิดยางร้านยานะร้านไม่ ร้าน car care นะ นี่บ้านเกาะทากนะเลี้ยวขวานะเข้าไปนะ บ้านเกาะทากเลี้ยวขวาเข้าไปนะ คิดดูตอนนี้ก็ 6:10 นะฮะ FC 6 โมงเช้าแล้ว สรุปว่าสรุปไปนะฮะแต่ละบ้านก็ถัดกันไปนะ FC ถัดกันไปนะฮะ หมู่บ้านอยู่เข้าไปข้างในเยอะเลยถ้า FC ดู Google Map นะดูแผนที่ต่างๆนะคงจะ ไม่หลงนะครับ FC นี่นาทวีก็17 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านประจำนะบ้านประจำบ้านประจานะ บ้าน ประจา มีวัดด้วยนะครับท่านนี้ ทางเข้าวัด ก็ยังมีคนเดินทางนะช่วงนี้เลยนะพี่ FC เดินทางครับผมเดินทางไปด้วยนะ สรุปว่าเส้นนี้อัปเดตนะ ถนนหนทางนะคงจะเกือบเสร็จนะฮะก็เหลือทางเข้าเมื่อกี้นะ FC มีพี่ปั่นจักรยานด้วยนะฮะ นี่ สุดๆเลยนะ FC ตรงนี้เป็นอะไรหมู่บ้านอะไรเนี่ย ยังไม่รู้นะหมู่บ้านอะไรนะ FC เห็นไหม ถนนทางมันใน ถนนของประเทศไทยนะแต่ ตอนที่เราทำความตอนที่โควิดมีนะ FC เราต้อง ทำซ่อมนู่นซ่อมนี่โบกนู่นโบกนี่สร้างนู่นสร้างนี่นะ ก็พอโควิด หายนะเราคงจะวิ่งเลยนะ FC ถนนทางของบ้านเรานะ work มากที่สุดในอาเซียน เอาละครับเราก็วิ่งไปต่อนะครับ FC ชุมชนนะชุมชนซ้ายขวานะ FC นี่ นายำนะบ้านนายำนะครับ บ้านนายำสวยเหมือนกันนะครับเส้นนี้นะฮะยาวแล้วก็สี่เลนตลอดเลยนะฮะอันนี้บ้านคูนะฮะคอควายสระอูนะฮะ บ้านคู มันมีสองเลนนะนี่เราวิ่งเลยสองเลนนี้นะอีกเลนนึงก็นะ ขาเข้าอำเภอเมืองจะนะนะครับ เราออกจากอำเภอเมืองจะนะนะก็มา ทางถนน เส้น 408 นะครับ 408 นี่ไปไกลมากนะ FC คงจะไปทางเดียวกันกับ ด่านประกอบหรือเปล่าโอ้เนี่ยจัดสวยนะ FC ร้านกาแฟครับชั้น2นะแล้วก็ มีหอคอยด้วยนะขึ้นไปนั่งกินข้างบนได้ มาดูมอไซค์แว้นนะ FC ข้างหน้าเรา ก็ สุดแดนนะสุดชายแดนก็ประมาณ41 กิโลนะ ก็ถือว่า ผมไม่อยากให้เขาอยู่เลนนี้อันตรายแป๊บหนึ่ง เอาละ ต้องไม่ใส่หมวกกันน็อกนะระวังด้วยนะ บ้านครูนะครับ บริเวณนี้ มัสยิดสวยๆนั่นเลยนะ FC เอาละฮะนี่เป็นหมู่บ้านอะไรบ้านแคนะ คอสระแอคอควายนะบ้านแค จะเน้นคอควายกันหมดเลยแล้วตรงนี้อันนี้วัดขวดนะ สามารถเข้าสู่ ยูเทิร์นกลับไปที่วัดนะ วัดขวดได้เหมือนกันนะ มันมีป้ายมัสยิดนะเยอะมากเลยนะนี่อีสุนาทวีนะฮะมีป้ายอีสุนะ เด่นสง่าเลยนะ บ้านท่ามากนะฮะท่าหมอไซ นะครับ โอ้ เป็นไงบ้างครับ FC ทุกคน เนี่ยกูโบนะครับต้นไข่เน่านะนี่ กูโบเก่าแก่เลยนะสิ มีนกนะฮะพยายามที่จะ มาวิ่งเล่นบนท้องถนนนะ บนถนนนะ ไม่ทราบว่าจะด้วยอะไรนะ เอานะฮะในบ้าน ป่าระไมตรีอะไรสักอย่างนะนี่บ้านขุนตัดหวายนะขุนตัดหวาย ก็ถนนเส้นนี้นะพยายาม ชี้ หมู่บ้านต่างๆนะว่าจะหมู่บ้านซ้ายขวาซ้ายขวานี่ เพียงปั่นจักรยานออกมาเลนนี้เลยนะสิ ออกมาเลนขวานี่ทุ่มวิ่งเลยนะสิ อ๋อระวังมี พลากำลังเดินข้ามต้องมาระวังด้วยนะ นี่หมู่บ้านสะพานหักนะ ถนนเส้นนี้ครับเวลาเดินทางนะจะมีป้ายนะคุณต้องสังเกตป้ายนะ FC ทุกคน สังเกตป้ายนะครับว่า ป้ายเนี่ยมันจะสื่อทุกอย่างนะ หากเราเลยก็มันมีอีกเส้นหนึ่งนะคอยเตือนตลอดเวลานะครับ หรือว่า FC ใช้ Google Map นะมันพยายามเตือนนะ หากเลยเส้นไปมันก็มีเส้นอื่นนะแผนหนึ่งแผนสองให้เราตลอดเวลานะ FC เรานะครับแล้วก็เดินทางต่อไปนะฮะ เนี่ยคุณตัดหวายนะชื่อเหมือนในภาพยนตร์เลยนะ FC แถวนี้ก็มีร้านมือสองด้วยนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มือสองนะถือว่า สุดนะสุดสุดจริงๆ แล้วมีบ้าน modern นะ FC ผมอยากให้ทุกคนดูซ้ายขวาด้วยนะแต่ว่ามันไม่สามารถดูได้นะ อ๋อ สวยงามจริงนะถนนบ้านเรานะ หากเราวิ่งเร็วมันก็โขกไปโขกมานะข้างหน้ามีปั๊มปตทนะด้านขวาเรานะ อีก50 เมตร1 กิโลนะ ตรงนี้ไปอยู่นี่มีปั๊มแก๊สด้วยนะโอ้โหเนี่ยเพิ่งรู้นะ ปั๊มแก๊สชำหมวก ก็ถือว่าคนที่ เนี่ย สีนี้เลยนะ นาทวีก็อีก4 กิโลนะครับ เร็วจริงๆนะถนนหนทางเมื่อก่อน2 เลนนะลำบากมากนะครับ อันนี้กลายเป็น4 เลน 4 เลนก็วิ่งเร็วนะ ผมก็วิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่อยากวิ่งเร็วมากเกินไปเดี๋ยว ทำให้เปลืองน้ำมันนะเปลืองพลังงานแล้วแต่ อันนี้บ้านเกาะงานะฮะอบต.ฉาง นาทวีก็อีก3 กิโลนะ FC ลองดูนะป้ายมันจริงหรือเปล่านะบางทีป้ายก็เป็น guideline นะ FC อย่าไปว่าเลยนะ จริงบ้างตรงบ้างนะไม่ว่ากันนะ แต่ว่าถนนหนทางเส้นนี้ก็ smooth เลยนะ FC ชอบจริงๆ นี่ ตรงนี้บริเวณนี้จะมีไฟสองทางเปิดอยู่นะมีปลักชะเมานะ FC ปลักบ้านปลักชะเมา นาทวี2 กิโลนะฮะ บ้านอบต.แล้ว มีชมวิวด้วยนะที่นี่นะชมวิว ก็จะมีลักษณะแบบจุดชมวิวนะ อำเภอนาหม่อมนี่อำเภอนาทวีนี่จะมีเขามี หุบขั้วหุบเขา นะแล้วก็ สามารถที่จะนะมีบรรยากาศที่สวยงามจริงๆได้นะ โอ้เนี่ยตรงไปจะเป็นบิ๊กซีนาทวีนะอีก2 กิโลนะค่ะ ผมถึง อำเภอนาทวีแล้วนะ FC เนี่ยมันน่าจะมีไฟแดง มี แยกนะแยกสี่ แยกข้างหน้านะ FC ชะลอชะลอนะ ชะลอชะลอ นี่ ก็ ถึงแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ